เอาเพียนมึกซ้อนเลย ไม่เสียงวะ ไหวผู้ใดวะ
เล่นตรงนี้ น้องใบไผ่กับเพื่อนๆของเขานะฮะ วันนี้เราได้มาเที่ยวทะเล
มวนค่ะ
ทะเล
ลอยได้
สนุกไหมคะ ค่ะ
พี่เรียนน้องไผ่พี่ลอยมาพี่ผม
น้องไผ่ลอยเป็นเสยนะ
ไม่ลอยเป็น
ไปซื้อของอยู่
มาห่างเด้ มาห่างมากกับไผ่แน่ ลอยมาหาพ่อ
สนุกไหมคะ
ไม่ ได้จังเลยไม่ได้ไปกันเลยสั่งมือดิ
อยากมากเลย
มาลอยมานี่ค่ะลอยมา ลอยไปหาเพื่อนเลย เข้ม มาน้องไผ่ลอยมาหาเพื่อนเลย
ยางหลุดน้องไผ่
เพื่อนเลยลอยไปเลยลอยไปเลย
มีบอกไว้ว่าพี่
นี่
จำมึงว่ะ เสียตา
แสบตา
มันน่ะ
อยากได้อยู่ป่ะฮะยังกินได้อยู่ป่ะ
น้องไผ่ได้มาเที่ยวทะเลแล้วสนุกไหมคะ
แกล้งเพื่อนกันเลย ไปไหม
น้องไผ่น้ำทะเลเค็มไหมลูก หันหน้ามานี่สิน้ำทะเลเค็มไหม สนุกไหมคะ
ไปที่ น้ำไผ่
สนุกไหม
สนุกครับ
ไปละน้องไผ่มานี่ละ
เข้มมากเลย แห้งมาก
เร็ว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  เร็ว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 น้องไฟเร็ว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 น้องไฟเร็ว เร็วน้องไฟเร็ว เร็ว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 
พี่มาพี่มันสมไหม พี่เอก
มาเลย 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 สนุกไหมคะ
สนุก เรือด้วย
มีเรือด้วยนู่น
โน่ น้ำปี
น้ำทะเลเค็มปีเลย อย่าไปซื้ออย่าไปซื้อ อย่าไปซื้อ หนูลอยเอง หนูลอยเองเย้
เพื่อสนุกที่เนอะไวไฟสนุกที่เนอะ เข้มคือจังเอาอมเกลือเลยพี่ ไป ลอยไปเร็ว
เข้มปีเลย
มันหักเลยเรียกพวกกายยอมเนาะ
สนุกไหมคะน้องพาย
นอน
เจ๊
เค็มปีเลย
มือเลี้ยงดีสิเมื่อย สิได้กลับบ้านเป็นสิได้กลับไปบ้านบ่นี่
ครับ
นึกว่าจะนอนอยู่แถวนี้
ตีน้ำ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 
เปียกไม่ได้แน่
แก มีถุงยางด้วย
เอื้อมือ
เฮ้ยเข้ม
เข้ม เข้ม
ป้า
อี ขึ้นแล้วบ่
มาลอยมา
ถ่ายรูปสักล้านรูป อยู่เฉยๆแต่มันก็
มาเลยมาเล
ซัดเข้าไปเอง
ย
แจ๊ะ ถูกใจ อู้มันกี่ตัวเลยนะนี่พี่
ตอนนี้น้องไผ่กำลังจะทำปราสาททราย
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ยังไม่พอแป๊บหนึ่ง
ต้องช่วยกันนะ
อุ้ยฟ้าร้องมาแล้ว
ได้ยินเสียงฝาไหมกลัวไหม แป๊บหนึ่ง อย่าพึ่ง อ่ะทำเลย
อ้าวทำเล
เอาเลย
ยหนึ่งหนึ่งเอาผู้จับให้น้องหนึ่งสองจ้ำ ตั้ม เคาะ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 เออ ไหนลองยกขึ้นดูสิ ว้ายฟังหมดเลย น้อง
ไม่เอาหน่ะไม่